สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้มาอัปเดตทุเรียน 45 วันครับพี่น้องประมาณ 45 วันครับ ว่ารุ่นนี้ให้น้ำยังไงครับพี่น้อง รุ่นนี้ยังให้น้ำอยู่ครึ่งชั่วโมงครับ ครึ่งชั่วโมงนี่ครับ นี่ครับ ขวดโคกแล้วนะครับ ครึ่งชั่วโมงครับ ครึ่งชั่วโมงนี่น้ำ สี่หัวเลยครับพี่น้องสปริงเกอร์สี่หัวครับ นี่ตอนนี้ยังให้ครึ่งชั่วโมงอยู่ เพราะว่า เราสิไปหายอีกเพิ่มอีกแค่นึงกับประมาณ60มื้อครับ ส่วนนี้พยุงไป ครึ่งชั่วโมงก่อนครับสี่หัว ถ้า อากาศ เมื่อไรมันร้อนแห้งครับ อุณหภูมิขึ้นสูงร้อนก็ให้เป็น ครึ่งชั่วโมง ให้ทุกมื้อครับกับเบิ่งอากาศนะครับ ตัวนี้แต่งขาดแล้วครับพี่น้องนี่แต่งขาดได้เลยครับพี่น้อง ต้นนี้แต่งขาดแล้ว นี่แต่งขาดแล้วโยง เริ่มโยงเสียบฟางแล้วครับพี่น้องนี่ ทุเรียน 45 วันนี่ครับให้น้ำ ครึ่งชั่วโมงเว้นวันครับ นอกจากมื้อใดอากาศร้อนๆก็จัง ให้เป็น เช้าเย็น ก็ได้ครับซอยครับ ถ้าอากาศ ปกติกะให้ครึ่งชั่วโมงเว้นวันครับแต่ว่ามื้อใดอากาศร้อนกะ แบ่งเป็น2เวลาครับให้ทุกวัน 15 นาทีก็ได้ครับพี่น้อง ต้องเบิ่งอากาศมานำครับ ถ้าอากาศปกติเบิ่งความชื้นในแปลงเฮานำครับพี่น้อง รุ่นนี้แต่งขาดแล้วครับพี่น้องนี่ ก็ให้น้ำครึ่งชั่วโมงครับพี่น้อง นี่แหละ ครึ่งชั่วโมงนี่ก็รุ่นนี้ยังใส่ปุ๋ยอันนั้นด้วยครับพี่น้อง ใส่824อยู่ด้วยครับพี่น้องใส่824อยู่ ไอ้ถ้าเฮาเบิ่งลักษณะน้ำมันเด้อครับพี่น้อง ถ้าน้ำบ่พออาจสิน้ำเขียว หรือว่า ทุเรียนเฮา45มื้อถึง50มื้อนี่ สปริงเกอร์เฮาอาจสิ2หัวครับ ก็ต้องขยับน้ำเพิ่มขึ้นครับ เพราะว่าอยู่สวนนี่ เป็นสี่หัวครับพี่น้องนี่เป็นสี่หัว ถ้าน้ำบ่พออาจสิเป็นน้ำแดงได้นะครับ ลูกก็สิส่งป่อมๆนะครับพี่น้องบ่ยาวครับพี่น้อง บ่แม่นว่าส่งป่อมๆนี่บ่แม่นว่าน้ำปุ๋ยเด้อครับน้ำอาจสิบ่พอครับ หรือบางครั้งอาจสิ เอาทุเรียนไว้ในต้นหลายโพดครับ กะมีสิทธิ์หนามแดงได้เด้อครับพี่น้อง มันมีหลายปัจจัยครับ เพราะว่าเอาทุเรียนไว้ในต้นหลายเกินกะหนามแดงได้ครับพี่น้อง เนี่ย อยู่นี่ นี่ต้นนี้ครับ แต่งขาดแล้วครับ 45 วันแต่งขาด นี่เด้อครับ เขียนไว้แล้วครับนี่ 68 ลูก เผื่อไว้ 8 ลูกครับ แต่บ่แม่นว่าบ่เผื่อ เผื่อไว้อยู่ครับ 8 ลูก 8 ลูก 8 ลูกถึง 10 ลูกครับ บ่ได้เกินหลายครับพี่น้อง บ่ได้เผื่อหลาย สมมุติว่าเฮาสิเอา 50 จังซี้ เฮาเผื่อไว้ 15 สมมุติว่าสิเอา 40 จังซี้ เอาไว้ 50 ก็ได้ครับ ทุเรียนก็สิโตเร็วครับพี่น้อง เฮาก็เบิ่งต้นมันนำครับ บ่แม่นว่าเฮาสิเอาแบบ มีง่าละห้าละหก เอาเบิดบ่ได้ครับ ทุเรียนบ่อยู่ครับ เฮาต้องเบิ่งกิ่งมันนำครับ เบิ่งความสมบูรณ์ ถ้าหน่วยมันทรงบ่ได้ มันก็เกิดปัจจัยน้ำบ่พอ ลูกไว้หลายก็มีสิทธิ์หล่นได้เด้อครับพี่น้อง นี่ล่ะ ถ้าหนามบ่เขียวก็แสดงว่า ถ้าหนามบ่เขียว บางครั้งอาจสิเกี่ยวกับน้ำนำเลยครับพี่น้อง การให้น้ำ ทรงมันก็ได้ ทุเรียนครับ สิทรงยาวหรือทรงสั้น สิพอน้ำหรือพอน้ำ อยู่กับน้ำเนี่ยครับ เบ่งพูก็อยู่นำน้ำเด้อครับพี่น้อง ช่วงนี้เฮาก็พยุงน้ำไปให้ครึ่งชั่วโมงก่อน เพราะว่าหนึ่งกะป้องกันยอดมาครับ รุ่นนี้เฮาสามารถให้ 40 50 นาทีได้เลยครับ แต่ว่าเฮาก็ค่อยขึ้นไปครับ ย่านยอดมาเด้อครับพี่น้อง ถ้าให้หลายเกินกะยอดสิไหลกะมีสิทธิ์หล่น มีสิทธิ์ลูกกะสิบิดเบี้ยวนะครับพี่น้อง ลูกกะสิบิดเบี้ยวนะ ลูกทรงกะสิบ่งามนะครับพี่น้อง ลางเทื่อกะสิหล่นยอดมา ยอดมาก็มีหลายกรณีครับ ถ้ายอดมาแบบบ่มานำแขนง มานำปลายนิดเดียวกะอาจสิพ้นวิกฤต แต่ว่าถ้ารุ่นนี้ถ้ามา นำแขนงเต็มแขนงเลยครับ อาจอยู่นำใส่ปุ๋ยสูตรผิดก็ได้ครับพี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าใส่สูตรใด อยู่นี่ใส่เป็น 8-24 ครับ ตกประมาณต้นหนึ่งโลหนึ่งครับ สามรอบ สามรอบด้วยครับ มันรอบเดียวต้นละโล ต้นรอบหนึ่งใส่ประมาณ 2-3 กรัมครับ อาจจะตกประมาณต้นละโลครับ บาดก็จังสิมาเปลี่ยนเป็น 15 5 20 เด้อครับพี่น้อง นี่ล่ะ สิใส่อยู่สองสูตรนี่นะครับพี่น้อง ก็แล้วแต่แต่ละสวนก็ใส่บ่คือกันนะครับพี่น้อง แต่ละสวนนี่ครับ ทรงมันก็สิโอเคครับนี่ แต่งขาดนะครับ ช่วงมันสีเขียวงามครับ ถ้าเบิ่งกลางเว้นมันแดงๆแสดงว่าน้ำไม่พอครับพี่น้อง นี่แหละ ตอนนี้ ให้น้ำ ครึ่งชั่วโมงครับพี่น้องนี่ ต้นนี้ก็ ถึงสิเป็นห่างๆนี่ครับ ถึงสิแนมแบบ มองแบบบ่เห็นคักปานใดดอกครับพี่น้อง นี่แหละเห็นห่างๆนี่แหละครับตอนน้อยๆยังบ่เห็นเลยครับ นี่ครับห่างๆนี่58หน่วย57หน่วยครับ ต้นนี้มันติดบ่หลายปกติมันสามารถได้ถึง70ลูกครับต้นนี้แต่ว่า ในกรณีนี่มันโลนนะครับ ดอก ผลมาเนี่ยดอกบ่สมบูรณ์โลนก็เหลืออยู่ซ้ำนี่ก็ถือว่า โอเคอยู่ครับ เดี๋ยวอยู่50ขึ้นนะครับ ที่จริงต้นนี้มันสามารถ ได้70ผลครับ นี่ต้นนี้ก็30กว่าครับ มันร่วง เจอวิกฤตหลายๆครับฝนพา นี่ครับพี่น้อง นี่ ตัวนี้ก็30-40ครับบ่หลาย ที่จริงมันสามารถได้หลายกว่านี้อยู่แต่ว่ามันบ่เป็นทุกกิ่ง มันสีว่างอยู่ประมาณ4-5กิ่งนี่ครับ 4-5กิ่งมันก็สิไปประมาณ10ลูกเลยนะครับพี่น้อง นี่แหละ แต่ว่าอยู่นี่การให้น้ำนะครับเป็น4หัวนะครับ วงกว้างครับ บริหารจัดการวงกว้างครับ4หัวครับ ถ้าน้ำบ่พอก็สิมีปัญหาน้ำ ส่งสิบ่ยาวเด้อครับพี่น้อง ส่งสิบ่ยาวก็อยู่น้ำน้ำครับนี่ส่งสิบ่ยาวนี่ถือว่ายาวเลยครับทุเรียนยังบ่ถึงเดือนครับ ตัวนี้บ่ได้ถึงเดือนนะครับพี่น้อง วันที่10 เมษายนจังสิครบเดือนครับม่วนนี้ รุ่นนี้10 เมษายนสิขึ้น2 เดือนครับรุ่นนี้ นี่ครับ การให้น้ำนี่ต่างกันครับ นี่ละ ตัวนี้ให้ครึ่งชั่วโมง ถ้ารุ่นลงไปก็ลดลงอีกครับนี่รุ่นนี้ให้ครึ่งชั่วโมงครับ เว้นวัน ให้คู่มือเนื่องจากมือใดอากาศมันร้อนครับ ให้ ตอนแรกน้ำครับจัก10 นาที ถ้าอากาศปกติก็ให้เว้นวันครับพี่น้อง ปรับเอาครับ เมื่อในอุณหภูมิขึ้น38 39เนี่ยเตรียมนะครับให้ยามมื้อแลงพร้อมครับ จัก10 นาทีครับ ซอย ความชุ่มของแปลงเราครับพี่น้องนี่ละ รุ่นนี้แต่งขาดนะครับนี่ เห็นบ่พี่น้อง แต่งออกว่ามันน้อยหน่อยนะครับพี่น้องใหญ่ แต่งขาดแต่งไว้ครับ คลิปนี้ผมมาอัปเดตเกี่ยวกับ ว่ารุ่นนี้ให้น้ำจังไดครับให้ครึ่งชั่วโมงนี่แหละครับพี่น้องปรับใส่เอาครับคือว่าครึ่งชั่วโมงอยู่นี่นี่น้ำ อยู่นี่ก็เป็นหัว350แต่ว่าก็ให้4หัวครับพี่น้อง บ่ได้ให้2หัวให้เป็น4หัวครับ ครับคลิปนี้ก็สิขอจบไปซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับปรับใช้เอาครับการให้น้ำ